มองคำหรือกบวันห้อง
เออ มาแล้วยายหวามาแล้วยายหวามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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 
บ่มีพอ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
เดี๋ยวมันสามบาทไปไหน
มันติดนี่ค่อย หล่นท่านตัวนั้น
ว่าให้เมื่อได้หรือได้
<laughs> อย่าว่าให้เมื่อ ให้งูงูเมื่อแล้วแล้วแหละ
ทุกห้องเราก็ให้ได้เลยวะ
อืม มันค่ำ แม่นอย่างดอก
ป้าตัวห้องอย่างนี้เหรอ
โอ้ได้สี่ตัว ได้บ้าเห็นดิ
มันก็โต สะดุ้งพอดีมันฆ่าได้เลยนี่มันจำกัด
ฮะ เป็นอย่าง
มันฆ่าอย่างจำกัด
มันบ่ลงบ่
ลง ป้า
เออ
บ่มี
เดี๋ยวว่า
โอ้ยเขาก็ได้ปลาข้าวของตัวนึง
<laughs>
จะได้ปลายัง
ปลาบักนาง
ได้ปลาข้าวของได้ใจเก่งเลย เก่งทั้งก้อยโยกปลาข้าวของ
<laughs> โอ้ยอย่าว่า
เอาเลย
เดี๋ยวยามนี่มันยามปลา
เอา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 
อันดี เป็นดองแล้วอันดี
เออ
อันดีอันดีอันดียายหวา
อันดี
มาแล้วมาแล้วมาแล
อ้าวมาแล้ว
ว มาแล้วยกแล้วแม่ยายหวา
โอ้กระเด็นมาแล้ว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 
ปลานิลก็ ปลานิลก็ตัวบักใหญ่
ฮะ นั่นอย่างที่มาหาค่อย
<laughs>
แน่
เว้าเลยเลยเจ้า ผู้เคยเว้า เคยหยอก ค่อยก็เคยเว้าเคยหยอกเขาก็อยู่ซื่อๆแต่ละคนไป
ทำลายมัน
มาแล้วยายหวามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ค่อยว่าบ่มันกุ้งดำดำ
อืมตัวดำก็มีเด้อกุ้งนั่นเด้อ
คือสองตัวอันนี้เนาะ
นะมันก็ประทันข้ามเนาะ ที่สองพี่น้อง ให้มันหมานได้พี่น้องเอ้ย อย่าบ้า
เออเออเออ
หมานอีตัวนี่
ถ้าอยู่ทาง ถ้าอยู่ทางว่าเฮ้อเฮ้อ
เอากระด้งหมานมากก็หมานอีตัวนี่
เออผมไปประมาณไหนเราเราไป
ลงละแม่ลงละแม่
ประมาณไหนจะอีกเลย
เอ้า มันค่าอีหยังเด่น โอ้ยเฮ้ย ท่านเพิ่นได้ติดขี้เพิ่นละ อืม อืม มาบาทหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้วบาทหมานมาแล้ว
พี่น้องเอ้ยอีเห่าก็มา อีเห่าก็สิมาเลย
หมานไวๆ
มาบักนุ่มเด้ออีเห่าก็มา
เอายกยก มาได้แท้ละมันลูกมันหลาน เพื่อสายเจ้าของโอ้ยดีเด้ยายหวา
มันเด
หมานอ้ยู่ดอกมันนี่คืออยู่ดอกมันนี่
บ่มีจักโต บ่มีจักโตก่อน
มามา
ไม่บาทเดียวนั่นแหละ
ได้อยู่ เป็นน้ำกระด้งนี่ละกระด้งหมานมามือนี่
ก็มาไหมอันนี้ก็ได้
ฮะ ยายหวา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 
น้อยเดียวมันกระเดกตาคนเต้นไป
ไอ้ ไอ้พี่น้องบานนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ผมมาผมมา
อืม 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 เดี๋ยวเฮ้ย พูดตัวนั้นไปหยุดเทิงพูด ลงมาแล้วแม่สุปติดอยู่หัน ลงมา อืมไหน อยู่หันกัน
ตายมาแล้ว
อืม สั้นนี่เดี๋ยวก็บลงป่านนี้ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วมันมัน
ใครใครใคร
เอายกยก โอ้ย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 ใจหวะใจหวะ ใจหวะ
ข้อยก็ได้โตหนึ่งเยอะ
<laughs> อืม
ปลาเป็นไฟใหญ่เลยของคอย
อืม มาลงมา ป่าอันนี้ก็ได้ ป่าอันนั้นไม่ใช่ว่าป่า ป่าขับของกะตัวบักใหญ่
เนี่ย อืมข้อยก็ได้ปลาเป็นไฟตัวหนึ่งฮะฝ่ามือนี่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวโอ้เอ๊
เต้นออกน้ำ พี่น้องเอ้ย จังที่ใครละบ่ทุกบาททุกบาทจักสิบบาทนี่นะ
เจ้าบ่เอา
<laughs> ไผก็ยาก บ่รับทางนั้น ยก ไม่ยัง <laughs>
เฮ้ยปลาขับโขงตัวใหญ่ปานนี่
เออ ลงมา
รักเขาแน่
บ่ ขี้ค้านย่างขึ้นย่างลง โทโลด โทรมายามบ่แม่นก็ดอเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
ยามได้มันจะไม่เห็นโลกเขาไหม
ยามเฮาว่างพุ่นแหละ
ยามได้จังว่าง ย้อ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 
อืม อืม อืมทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งปลา
โอ้หมาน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 
ป้าป้าตัวใหญ่หว่า ป้าเจ้าคือได้หลายแท้ ป้าตัวกุ้งจนแดงโอนโยก อือหือ ป้าตัวใหญ่หว่าขึ้นมาเท่าว่า
คนหมาคนหมา
ค่อยได้บ่สู้เจ้าเด้อ อ่าพ่อยายว่า กระดุ้งที่ทั้งดด่างเด้เนาะ มันบดรอด ของค่อยพัดทั้งขอบมันพัดรอดมัด
เห็นเนาะ
อืม
โอ้เป่ามากจนมันไป
ฮะ
เป่ามากไปแล้ว
<laughs>
ปฏิการนี่มันอะไรได้ป่า
ปลาเหลือง
ปีกายนี่มันหลายป่าปีกายนี่ครับ ปีนี้มันสิโอ้ย
นี่มันจะหลาย
อ๋ออย่างกระโดดเลยนะ
พวกน่ะ โอ้แต่เขาทุกเหือก
เขาเลยได้สามตู่
บ่ได้เชื่อคอย
อ๋อไม่ป่ามันกระดิก ไปเป็นไฟ
ปลา ปลาทู
ปลาทูอ๋อ
เออ
อืม
อืม
แต่เขาคือบุหมาน
อืม
เป็นจากหมาน
โอ้ยอยากได้จังซั่นเนาะ
เอ้ยหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องเอ้ยหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว เห็นดีพี่
อยากอยากย่อรอมึงนะ
เขาเชื่อเลยเขาลงไปยังโม เขาลงไปเชื่อ
คือจะบาทสองบาท
ยกเยอะบ่ายกยก
ไปเด็กนะ
อืม อืม มาดี มาอีกแล้วสี่โตเยอะบ่ เดี๋ยวยายบ่าก็ได้ยกมันมันก็ได้
เอามานำแล้วเอาหกสู
ยกแล้วนี่ก็ลงมายกแล้วมันพอจมจังอยู่เทิงพุ่น
ก็จะไข่หำดันขึ้น ท้องน้อยหมดแล้ว
เออ
นี่อย่าง
ขึ้นโคนหรอ
อืม
โอ้เขาเต็มกระตังละ
ยกเยอะบ่า
เขาได้เขาแห้งล่ะ
มันดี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 
เด็ดคือ
กันย่ามป่ากูบอกมึงอยู่ย่ามป่าย่ามป่า
ยายหว่าแล้วก็จะบ่หือ
เอ
ยามปันใจ
อ ก็สีดัง
เป็นนี่แหละ จ้าง
เป็นหมอแบทก็เด้อ
ป่าให้ไปจัง
อย่าเข้าใต้หมอเบ็ดนะ
บริไทยใส่ไม่ซื้อค่าขึ้นมาหลายเทื่อ
ได้ได้คู่บาทนี่แหละ
คือเราได้คือบาท กลาง
อืม
ยกเยอะป่ายกยก
ตัวตัว
อืมไม่ได้ถึงตัวเยอะ อ๋อได้บัดนี้หมู ไม่อุ้ยอันนี้
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มันมาแล้วมันมาแล้วมัน ป่าป่าเวียนไฟ
มันมันมันเฮาก็มาเด้อชั่วๆเด้อ
มันเจ้ามาง่ายเด้อ
มันเจ้ามันนะ
มันเจ้ามันน้อยเด้อ
เพราะคนมีแต่ลม
สุติงส่วนนั้นหลาย
ได้บ่ได้ก็ตึกอยู่นี่แหละ
ยามป่ามสูงเงียบๆทำไม
เอ้บานตกตัวนี้
โหตักจากบ้านมาเนี้ย
เอายกแค่ฝายกยก อืมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
คือไอเดียก็คือ เก้า
ได้ตัวเดียว
ให้อยู่ว่า ล้ม แต่ก็ต้องขอดิ